มันเรียกได้ว่าเป็นคนสู้ชีวิตทุกเรื่อง
ผมอยากถามพี่ออฟเหมือนกันว่าแต่ พี่ออฟเนี่ยให้ผมเล่นเป็นบทแบบคือยืนเลยเหรอยืน จริงจังมากอะ
เป็นคนสู้ชีวิตทุกเรื่อง
เป็นคนสู้ชีวิตมากเป็นคนที่ ตระหนี่มาก ครับผมก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับทำให้เรารู้สึกว่าโอเค การได้รับบทบาทที่พี่ออฟให้มาเนี่ย ทำให้เราเรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง
อืม
ใช่
ค่ะเหมือนเป็นการพัฒนาตัวเองกับบทบาทต่างๆกับบทบาทที่ท้าทายมากยิ่งขึ้นนะเนาะ
ใช่ตัวเองใช่ครับผม ครับ
นะคะแต่ว่าอันไหนไม่ใช่บทของเราเราก็ไปอินกับเขาทำไม เราไม่จำเป็นต้องร้องไห้คนอื่นเขาต้องร้องไห้แล้วเราเข้มแข็งก็คือเรายืนร้องไห้ให้เขาเลยหนู
ส่ง inner
อ๋อส่ง inner
<laughs> คือเราอินไงเพราะว่าเราอินกับลุงจิมมากเรา relate กับทุกคนทุกตัวละครอะไรเงี้ยแล้วพอเราได้ยินได้เสียงได้เห็นตัวละครตัวอื่นที่เขาเล่นกันน่ะแล้วมันทำให้เรานึกถึงว่าอันนี้คือร้านของลุงจิมอันนี้คือบ้านของไก่ป่าคือคอนโดของอลังคือโรงเรียนของ
ลีมิง
หลี่หมิงคือบ้านของฮาร์ทคือคอนโดของ เหวิน ลืมชื่อแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้ว
มันทำให้เรารู้สึกว่ามันเราอินมากกว่าเดิมแล้วพอเราอินมากกว่าเดิมมันทำให้เราใจของเรามันข้างในของเรามันแบบ
อืม
fulfill ขึ้นมา
อืม
แล้วก็ย้อนกลับไปถึง อดีตของลุงจิม
ค่ะ
อดีตบอกไม่ได้นะจ๊ะว่าเกิดอะไรขึ้น
เราไม่ได้อินคนเดียวมิกก็อินด้วย
จริง
อินกับตัวละครนี้มากๆอืม
อินมากๆคือตัวละครเหวินน่ะ ผมใช้ตัวเองมาเล่นเลยอะ
อืม
ตั้งแต่ตอนที่เราได้คุยบทกันแล้วอะ เพราะว่ามีพี่ออฟเห็นว่าความคิดความอ่านของตัวละครเนี้ยมันเหมือนผมมากอะไรเงี้ย
อืม
เราเป็นคนที่เป็นคนซับซ้อน เป็นคนมีความแบบ complicate ในตัวเองอยู่แล้วเราเป็นคนที่ มีความต้องการชัดหมายความว่าเป็นคน ไม่ได้แบบซิกแซกในการความในเวลาเราต้องการอะไรอะ เราอยากได้อะไรก็คือเรามองไปถึงจุดหมายของเราแล้วเราก็เดินตรงไป
อืม
ซึ่งมันทำให้ผมอะคล้ายๆกับเหวินแล้วผมเอาความรู้สึกทั้งหมดที่ผมเคยผ่านในชีวิตอะมาเล่นเป็นตัวละครนี้
อ
ใช่มันืทำให้ผมอินมากๆแล้วตั้งแต่ตอนเราเวิร์กช็อปอะ
ม
พอมันได้เขาให้เราปู background ของตัวละครอะเราตัวเองลงมาเล่นเลยอะ
อืม
มันทำให้ ทุกครั้งที่ผมไปเวิร์กช็อปหรือว่าหลังจากเวิร์กช็อป ผมร้องไห้ติดกันเป็นอาทิตย์
อืม
หรือ sensitive จนแค่แบบตอนนั้นเป็นซีนของข้าวตังข้าวตังเล่นกับแม่แล้วเหมือนเขาต้องทำเพลงประกอบอะไรเงี้ยพี่ออฟก็เปิดไปด้วยเงี้ยแล้วผมแค่ฟังอะแล้วหลังจากนั้นผมก็หยุดร้องไห้มาได้เป็น2 ชั่วโมงมันแบบมันเป็นช่วงเวลาที่เราอินกับตัวละครมากๆในตัวละครเวิร์น
ค่ะน่าดูมากๆนะคะทุกคนทุ่มเทให้กับเรื่องนี้จริงๆเนาะ